โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 5 กันยายน 2567 เวลาประมาณ 9:20 ก็เมื่อวานก็สอบรับปริญญาไปแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็วันนี้ก็เขากำลังเดินทางไปสุราษฎร์เพื่อไปรับพรุ่งนี้รับปริญญา นะก็วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง สิ่งลี้ลับนะที่เกิดกับผมคือผมนี่เป็นคนชอบเรื่องลี้ลับเนี่ย แล้วเนี่ย คือคลิปนี้เป็น EP น่าจะเป็น EP แรกที่ผมเล่าเรื่องกับสิ่งลี้ลับ คือผมก็ไปเอาขนมปังจากห้องอูดมาแล้วนะเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะ ผมว่าจะกินไปเล่าไปนะ ก็ เดี๋ยวผมจะจัดกล้องนิดหน่อยเรื่องลี้ลับที่ผมจะมาเล่าเนี่ยก็เกี่ยวกับตัวผมนะ ผมเป็นคน ชอบเรื่องลี้ลับ อร่อย อร่อยมาก เรื่องแรก นะ ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ อาจจะชอบทำของหายนะ แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะตอนที่ คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้น ผมม.2 ตอนนั้นเล่น GTA ออนไลน์อะไรเงี้ยม.2 ม.3 ม.3 อะประมาณ แล้วหูฟังอันสีเขียวเนี่ยมันเป็นหูฟังแบบ QZX อะยี่ห้อนั้นอะ ตอนนั้นมันสั่ง Lazada ไง แล้วมันดีด้วยนะ มันดีตรงที่ว่าไอ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดู อันนี้ เนี่ย ไอตรงเนี้ยมันไม่หักมันดีด้วยคือผมซื้อหูฟังมาเยอะแล้วทีเนี้ยไอตรงเนี้ยมันจะพัง ตรงปลายเนี่ย นะแล้วอันนั้นมันไม่พังมันเป็นอันสีเขียวนี่มันเป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้ รุ่นอะไรเนี่ยคิว คือผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ ดังๆก็ใช้เยอะแล้วก็เสียงดีด้วยแล้วก็ไมค์ก็ดังดี ก็นั่นแหละ ก็ ตอนนั้นนะผมม.3 ประมาณมหรือว่าม.4 เนี่ย สีเขียวแล้วตอนนั้นกลางคืนประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ผมดู YouTube ไปแล้ว ผมจะไปนอน นะตอนนั้นนะผมจะไปนอนตอน 3 ทุ่มครึ่งเรื่องนี้ผม ตอนนั้นผมยังใส่หูฟังอยู่ตลอดเวลาฟังอะไรผมใส่นะ แล้วก็ผมไปเข้าห้องน้ำผมก็ถือหูฟังไปด้วย ผมถือหูฟังไปด้วยเข้าห้องน้ำแล้วก็ คือผมจะไปเยี่ยวนะหรือว่าไปล้างมือเนี่ย แล้วเสร็จแล้วผมก็เอาโทรศัพท์มาชาร์จ พอผมเอาโทรศัพท์มาชาร์จใช่ไหม ผมรู้ตัวอีกทีเอ้า หูฟังเนี่ยหาย ผมรู้ตัวที่หูฟังหายแล้วผมเดินจากห้องน้ำมา ผมจำได้ผมถือไป แล้วผมหาอยู่ประมาณ10 นาที ผมก็หาไม่เจอ ซึ่งไม่รู้หายไปไหน ในคือบ้านผมมันไม่ได้กว้าง ประมาณ5 เมตรรัศมี5 เมตรตรงนั้นต้องเจอ เพราะว่าผมไม่ได้เอาใส่กล่องใส่อะไร นะ ผมนั่นแหละ หลังจากวันนั้นนะ หลังจากวันนั้นคือผมแบบ ผมงงคือผมเหตุการณ์นั้นอ่ะ เขาเรียกว่าสิ่งของอันตรธานหายไป แล้วที่พีกอ่ะผมไปส่องใน อ่างน้ำ คือผมเข้าห้องน้ำไงวันนั้นผมจะได้ไปเอาไฟฉายไปส่องก็ไม่มี ในอ่างน้ำว่ามันหล่น ในเก๊ะอะไรผมคือ แล้วผ่านมาหลายปีเนี่ยรื้อบ้านแต่ละครั้งไม่เคยเจอเลย รื้อบ้านผมเป็นคนชอบหาของ เพราะว่าทำของหายบ่อยแต่ว่าครั้งนี้มันอันตรธานหายไป เหมือนมันบังตาไม่ให้เราเห็น นะ ซึ่งเรื่องนี้ผมเล่าตลอดเล่าให้แม่ฟัง นะ คือรื้อบ้านหลายรอบก็ไม่เคยเจอ หูฟังเส้นนั้น แล้วที่พีคคือหูฟังเส้นนั้นนะมันไม่ขาดไอ้ตรงปลายแจ็คเนี่ย ไอ้ตรงคือมันเนี่ยไอ้ตรงมันไม่ขาดไอ้ตรงนี้ผมติดสกอตเทปไว้ด้วย คือเหตุการณ์เนี่ยก่อนหน้านั้นผมเคยเจอเหตุการณ์ที่มีดหายไปโดยไม่มีสาเหตุ มีดเป็นมีดปอกผลไม้เล็กๆอันนั้นก็หายไปไม่รู้หายไปไหน นะ ปกติสิ่งของที่เราใช้ทุกวัน มันจะไม่หายสิ่งของที่เราใช้ทุกวันแต่ไอหูฟังนั้นมันหายไง เนี่ย อีกเรื่องนึงก็คือ แจ็ค คือเป็นแจ็คตัวแปลงนะครับเป็นแจ็คตัวเมียตัวแปลงแล้วก็ ไมค์ยูทูบเบอร์จะเป็นไมค์สาย ราคา100 บาทหายเหมือนกันผมเอาใส่กล่องสีแดงๆมาก่อน กล่องสีแดงนั่นก็คือผมใส่ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเนี่ยกล่องเล็กๆ อยู่ดี ก็หายเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ใช้นานก็ไม่รู้หายไปไหนอันนั้น นะ เหตุการณ์ของหายปริศนานี่ก็ คือผมคิดไว้สองแง่ก็คือว่า ผมคิดไปสองแง่คือ ใส่กล่อง เราเอาของพวกนี้ใส่กล่องโดยไม่รู้ตัวแล้วเราเอากล่องเนี่ยไปทิ้ง นะ แต่มันก็น่าแปลก ผมเมื่อเดือนที่แล้ว ผมเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่า เอาโทรศัพท์ใส่กล่องแล้วหาไม่เจอ ที่แท้มันอยู่ในกล่อง คือตอนที่เราใส่กล่องเราไม่รู้ตัวเพราะเราใจลอย นะแต่ก็หาเจอโทรศัพท์ตัวนั้น แต่นี่มันหูฟังเส้นก็ใหญ่อยู่นะ หายไปเลย คือรื้อบ้านก็ไม่เจอนะ รื้อบ้าน คือผมสงสัยว่าผมเป็นคนที่แบบ ทำของหายแบบหายไปเลย คือหายไปเลย หลายอย่างทั้งไขควงเหลืองนั่นน่ะไขควงวัดไฟฟ้าก็ผมทำหาย แปลกมาก คือเนี่ยสิ่งลี้ลับที่ผมจะเล่าคือเรื่องที่ว่า ของมันหายโดยที่เรารู้ตัวบางทีว่ามันอยู่กับเราใช่ไหมแต่มันหายไปอีก บนหูฟังเส้นนั้น มันเหมือนมันทะลุมิติไปนี่คืออาจจะคิดว่าเพ้อเจ้อนะแต่ว่าก็ ใช้วิจารณญาณด้วย ผมจะ ทำคลิปเรื่องเล่าเรื่องนี้หลายรอบแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ทำวันนี้ก็ ว่างไงไม่เรียนช่วงเช้าเนาะ นะ จริงๆมีอีกหลายเรื่องที่ ลี้ลับ แต่นี่ผมนำเสนอเรื่องของหายโดยปริศนา คือเป็นสิ่งที่แบบ หาไม่เจอ เรื่องมีดอะไรเนี่ยของเล็กๆน้อยๆบางอย่างเนี่ยมันเหมือนมันหายไปเอง ผมแบบ คือผมเชื่อนะว่ามันทะลุมิติได้ผมเป็นคนเชื่อเรื่องลี้ลับนะ ผมบอกไว้ก่อน บางทีเราลืม เราสมองเราเบลอนะเป็นชั่วขณะหนึ่งทีนี้เราทำอาจจะของหายเอง ถ้าหายมันก็ต้องเจอเป็นสสารมั่งเจอเป็นซาก คือเรื่องไก่หาย ก็มีเรื่องไก่หายอะ ไก่ แล้วก็อะไรวะ มีดหายหูฟังหาย ไขควงหายแล้วที่ผมเจอมานะที่ผมตกใจสุดก็คือหูฟังนะ หาย โอ้เนี่ยผมเล่าแล้วผมขนลุก คือแบบ ผมขนลุกอะผมนึกถึงเรื่องที่ว่า ได้ยินเสียงอะไรนะ แต่ผมไม่ใช่คนมีเซนส์นะไม่ใช่คนมีเซนส์ก็คือ เนี่ย คือถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้ก็ช่วยบอกหน่อยว่าของมันหายไปได้ไงนะ ซึ่งมัน แปลก คือ คลิปนี้สังเกตผมไม่มีกีตาร์มาอยู่ข้างตัวเอง นะ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้หรอกเพราะว่าเอาแค่เรื่องหูฟังก่อน คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ